อ่าแล้วผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในช่อง Xenon Hub นะครับทุกคนครับวันนี้นะครับเราก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับฟังก์ชัน Auto Elite Hunter กับ Auto Save เอ้ย Auto ยามอ่ายามะนะครับผมก็คือ Auto Enma นั่นเองนะครับทุกคนครับก็ดาบเนี่ยมันชื่อยามะเนาะนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์นะครับผมนะโอเคนะครับผม Auto Elite นะครับจะเป็นการทำ quest นะครับผม quest ตัว Auto Elite Elite Hunter ตัวนี้นะครับผมและมันจะไปฆ่าบอสนะครับผมสมมติว่าถ้า quest มัน cooldown หรือว่าไม่มี quest ได้ทำเนี่ยมันก็จะยืนรออย่างนี้นะครับผมซึ่งมันจะเขียนแจ้งเตือนไว้ว่าเราฆ่าไปกี่ตัวแล้วนะครับก็คือ คิว สี่สิบสาม ตัว ก็คือผมทำระบบเช็คระบบเช็คไว้ให้นะครับผมหรือว่าเราเช็คผ่านตัวนี้ก็ได้นะครับว่าผมฆ่าไป สี่สิบสาม ตัวแล้วนะครับผมซึ่งสามารถ เอ เอฟ เค ฟาร์มได้ในเซิร์ฟ วี ไอ พี ของตัวเอง หรือว่าเราจะ hop server เนี่ยหรือว่าย้ายเซิร์ฟเวอร์เรื่อยๆเนี่ยนะครับเพื่อไปทำ quest ก็ทำได้นะครับผมนะครับทุกคนก็นี่คือเบื้องต้นนะครับผมก็คือว่าคุณสามารถเปิดทั้งวันทั้งคืนได้เลยนะครับเพราะว่าผมเปิดอ่ะตั้งแต่เที่ยงคืนถึงหกโมงเนี่ยก็คือว่าเอ้ยถึงตีห้าเนี่ยก็คือได้สี่สิบสามตัวเนาะนะครับผมก็เราสามารถที่จะทำได้นะครับผมแบบปล่อยค้างไม่ได้เลยนะครับผมนะครับแล้วก็ส่วน auto ยามานะครับผมซึ่งก็ตามเงื่อนไขนะครับผมว่ามันขาดเงื่อนไขแล้วบ้างมันก็จะไปทำให้ auto ทุกอย่างเลยนะครับผมโอเคนะครับก็ผมฆ่าไปสี่สิบสามตัวแล้วเนาะผมลองเปิด auto ยามาดูแล้วกันนะครับผมส่วนใครที่เปิดเอ่อตัวส่วนของ auto auto ไหนเอ่ย Auto Elite Hunter นะครับอย่าลืมเลือกอาวุธตรงนี้ด้วยนะครับผม Select Combat ตรงนี้นะเลือกไปได้เลยนะครับผมว่าใช้อะไรตีกับบอสนะครับผมโอเคนะครับประมาณนี้นะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับก็คือ auto ยามะเลยผมจะเปิดเลยนะครับโอเคนะผมตอนนี้นะผมได้ส่วนของดาบยามะเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือดาบตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็นี่ครับดาบยามะนะครับเปิดดูแย่โคตรเท่เลยทุกคนนี่ครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มมาเลยดีกว่านะครับทุกคนครับเพราะว่าผมได้ดาบมาเนาะก็เดี๋ยวไปฟาร์มมาเลยนะครับทุกคนอ่าผมฟาร์มแล้วนะครับอ่าโคตรชิลเลยครับฟาร์มดาบยามะ mastery ขึ้นรัวๆครับเห็นไหมฮะขึ้นไปแล้วร้อยหนึ่งครับแค่รอบเดียวเองนะครับโคตรไวนะครับผมทุกคนโอเคนะครับตามนี้นะครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมก็ผมฟาร์มขอตัวไปฟาร์มดาบยามะต่อแล้วเจอกันครับ